นี่มันซีรีส์เกาหลี
ครับ
นุ่มทางนี้บ่ได้
ฮะมันตลกวะ
ไอ้เรามักสิหันหน้าไปทางฝนโพด
เอากล่องมาทางเดียวเลยปะ ได้อยู่
เดี๋ยวกล้องนี้ขออีกรอบ
ผู้กำกับการแสดง
เล่นบ่คือเก่าบ่เป็นหยัง โอเคค่ะ
อะไรครับ อย่างดีสุดมา
อะไรที่สุด ยาวโหดเหรอ
ออกหน่อยนะ
นี่อีกคู่หนึ่งค่ะ
แล้วก็หัวอยู่ข้างล่าง
นี่เด้ไอ้เจ้าสภาพหนู
เรียนหยอกกันมาครับ
แล่นหยอกกัน
ไปเรียนหยอก
แล่นหยอกกันแล้วลงน้ำ
มันสีดาได้ปลาเขามันสีดา
แลนแล้วก็ลงน้
แล่นเถียงนะไอ้แล่นอยู่นี่ก็ได้เดียวกันอยู่สภาพ
ำแลนเทียงนะ
น้ำแท้เลยครับ
อ๋อคันแท้นี่
เอาตัวกู้น้ำหมอ
ลงชุดนั่นนะ แค่ในพวกกันทิชชู่มานั่นบอก
บ่มี
อันนี้เป็นหนังเป็นลูกเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นหนัง
กล้องถ่ายมื้อนี้เนาะค่ะ หักบ่เนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวจะไปเอาไหน
ซ้อมบทท่าค่ะซ้อมบทท่า
เอารถค่ะ เป็นคนทำรถถ่ายไหม
บอกว่าครับโดนสดเลย
ด้นสด
เอาไปซีเรียสด้วย
เพื่อความได้อรรถรส ใน MV นี้นะคะ
น้องถึงก็เลยลงทุน
เจ้าต้องก้มลงอีกนิดนึง
เออมีลาแกล้งไปแกล้งมาที่ตรงหน้านะครับ
เราจะกระตกนะ
ไฟเขียว
เดี๋ยวผมว่าจะไม่ติดตกอยู่เอาถอยไม่กันเลย
เอาไกลเอาไกล เจ้าต้องก้มลงอีกนิดนึง เออ
พร้อมระบอด
ไอ้ต้องถอย
คอยนัก
เอาเลยครับ
ยังมีกันเลยค่ะ
ได้ป่ะครับ แป๊บนึง คุณก็บอกเฮา
เอาจังได้
อย่าพ่อย่างเนี่ย
โอ้ยขอมาได้เนาะ
ได้ปะครับ
เอาไหม
ได้ปะ
ได้อยู่ คอยนี่ได้อยู่